สวัสดีครับ นี่คือรายการเช็ดเป็ดทีวี Special นะครับผม ก็ อันนี้เป็นช่วงพิเศษของรายการนะ เช็ดเป็ด ก็ จะมาสอบถาม เด็กวัยรุ่นไทยว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ จะไปสอบถามกัน10ท่านนะครับผม ก็เดี๋ยวเบรกหน้าเจอกัน เจอเหยื่อแล้วที่จะสัมภาษณ์นะครับ มานี่สิ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเพชรค่ะ
กับหัวข้ออะไรอ่ะ เด็กวัยรุ่นไทยทำอะไรกันมั่งเพชรทำอะไรมั่ง
อย่างเด็กวัยรุ่นไทยอย่างเราอย่างเงี้ยเหรอฟังเพลงเลยเนี่ยดูหนัง ดูหนังนี่ต้องดูแบบในห้างด้วยนะเล่นเกมเลยหลักๆเลยเนี่ยภายในของเขาและชีวิตประจำวัน
แล้วมีอะไรอีกบ้าง
เนี่ยอย่างถ้าเกิดเราเล่นเกมแล้วใช่ไหมดูหนังไปแล้วอย่างถ้าเกิดเราใกล้สอบแล้วช่วงนี้เป็นช่วงสอบเข้ามหาลัยของตัวเองก็มีอ่านหนังสือบ้างแหละต้องอ่านหนังสือบ้างแล้ว
อ่านหนังสือด้วย
ต้องอ่านหนังสือด้วยเดี๋ยวไม่จะไม่เข้ามหาลัยไม่ได้นะ
โอ้ย อายเลยเนี่ยไม่ได้อ่านหนังสือเลย
อ่า
โอเคเพชรขอบมาก
ก็
เรามาสัมภาษณ์คนที่สอง ของวันนี้เลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสครับ
ชื่อว่าอะไร
ครับ
น่ารัก
อ่า เขิน
ก็จะมาถามว่า วัยรุ่นไทยทำอะไรบ้างว่าทำอะไร
อ๋อส่วนมากกลับบ้านไปก็เล่นเกมกดฮอนฟีฟ่านะ
กดคอนด้วย
ใช่
ฟีฟ่าด้วย
ใช่
ฟีฟ่านี่เขาเรียกเป็นอะไรอะ เรียกเป็นเวลเหรอเขาเรียกเป็นอะไร
เวลอะถูกแล้ว
เออนั่นแหละผมเล่นเหมือนกันแต่ยังไม่เก่ง แล้วก็ทำอะไรอีกทำอะไรอีกมั่ง
เอ้ยกลับบ้านไปก็อ่านหนังสือด้วย
อ่านหนังสือด้วย
เวลาว่างเออใช่
แล้วเตรียมตัวเข้ามหาลัยอะไรมีปะ
อ๋อไม่ต้องเตรียมตัวหรอกครับ จ่ายตังค์อย่างเดียวก็เข้าได้แล้วครับ
ไอ้ จ่ายตังค์แล้วเต้นเต้น โอเคบอสขอบคุณมาก เรามาสัมภาษณ์คนที่สามเลยนะครับเกี่ยวกับว่าวัยรุ่นชอบทำอะไรครับผม สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้มครับ
ชื่อตั้มเหรออยู่โรงเรียนอะไรเนี่ย
อยู่วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ
การท่องเที่ยว อ๋อโอเค ตั้ม วัยรุ่นนี่ ตั้มทำอะไรบ้าง
วันวันของผมก็มีแต่การจีบสาวครับ
จีบสาว
ครับ
และการเรียนล่ะครับ
การเรียนก็ไม่ค่อยเข้าเรียนกันนะครับโดดบ้างไม่โดดบ้างครับ
โอเคโอเค แล้วมีการเตรียมตัวไงเกี่ยวกับการเข้ามหาลัย
โอ้ยสำหรับผมไม่ต้องเตรียมตัวแล้วครับสอบได้
ได้เลย
ได้สอบครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับตั้ม
ครับขอบคุณครับ